สวัสดีครับ วันนี้จะมาพาชมครับ Space Cab 1.9 ตัวสูง Hi-Lander นะครับเกียร์ออโต้นะครับสำหรับลูกค้าซึ่งขับเกียร์ธรรมดาไม่เป็น วันนี้จะพาชมว่าเกียร์ออโต้น่าใช้ขนาดไหนนะครับ ถือว่าขับง่ายมากนะครับ ไฟหน้าเดิมๆครับเป็น LED นะครับมีไฟ Daylight นะครับ นี่ครับการดีไซน์ของ ISUZU ก็สวยงามนะครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวนะครับกรอบจะเป็นสีเทานะครับ ตัวนี้ครับ จุดเด่นของเขาคือกระจังหน้าเป็นแบบ two-tone นะครับ สีเทาสลับโครเมียมนะครับ มีลาย Kappa ด้านข้างนะครับ นี่ครับ แล้วก็ตัวโลโก้อีซูซุจะเป็นโครเมียมนะครับ ตัวรถก็ถือเป็นรถยกสูงอีกตัวหนึ่งของคันนี้นะครับ ถือว่าขายดีครับ ถือว่าตัวนี้นะครับ ตัวล้อเดิมๆครับเป็นล้อขอบ 17 นะครับ 6 ก้านสีบรอนซ์นะครับ มาพร้อมกับยาง Bridgestone นะครับ Dueler นะครับตัวนี้ครับซีรีส์ยางจะเป็นที่ 255 นะครับ65 R17 นะครับตัวนี้ครับ แล้วก็มีสัญลักษณ์ Hi-Lander นะครับที่ตัว แก้มตัวรถนะครับตัวนี้ครับปัดน้ำฝนพร้อมนะครับ แล้วก็มีเสาอากาศอยู่ด้านบนนะครับ กระจกด้านข้างเป็นแบบ two-tone มีไฟเลี้ยวให้พร้อมนะครับ แล้วก็ Hi-Lander เนี่ยจะมีตัวบันไดข้างมาพร้อมเลยครับ เป็นสีบรอนซ์นะครับตัวนี้ครับรถสีเทาแลมโบครับที่เหยียบจะเป็นสีดำนะครับ มือจับโครเมียมนะครับนี่ครับพาชมนะครับ ภายในรถเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์คือสวยงามนะครับนี่ครับแผงข้างเป็นผ้านะครับ แล้วก็พื้นนี้เป็นหนังไล่เฉดสีบรอนซ์สลับเทานะครับ พร้อม central lock กระจกไฟฟ้านะครับ มีให้พร้อมนะครับคอนโซลดำนะครับไล่เฉดสีเทานะครับนี่ครับตัวนี้จะมีจอสัมผัส 7 นิ้วคุณลูกค้าเนี่ยก็สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ Android Auto ได้นะครับ Bluetooth ได้วิทยุได้นะครับ ตัวนี้พร้อมเลยนะครับ มีช่องเสียบ USB นะครับ ตัวเกียร์นั้นเป็นเกียร์ออโต้นะครับ 6 speed นะครับ สามารถขับ manual ก็ได้นะครับ ตัวนี้ครับ มี shift lock นะครับ การลื่นไถลตัวนี้มีให้พร้อมเลยนะครับ ตัวนี้ครับ คอนโซลกลางพร้อมนะครับ แล้วก็ตัวเบาะผ้านะครับ เป็นเบาะผ้าลายใหม่นะครับ เนี่ยครับ สีดำแล้วก็มีด้ายเดินเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ตัวนี้ครับ เนี่ยครับ ก็พาชมนิดนึงนะครับ นี่ช่อง cab นะครับเดี๋ยวตัวนี้ก็จะมีที่เก็บเครื่องมือแม่แรงนะครับ ที่เก็บของสามารถใส่เบาะ cab ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็ ดีไซน์มาพร้อมเลยนะครับ ตัวล็อกแน่นนะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็มาดูด้าน หลังนะครับ ตัวนี้ครับการดีไซน์ก็คือจะเป็นนี่ครับฝาถังน้ำมันนะครับล้อ 17 พร้อมกับยาง Bridgestone นะครับ ซุ้มล้อกว้างนะครับ มาดูไฟท้ายครับดีไซน์สวยงามนะครับ กรอบสีเทาเข้มนะครับ Duo Sonic LED นะครับมีมาพร้อมเลยนะครับ กันชนท้ายพร้อมนะครับ ตัวนี้ครับ built-in มาเลยนะครับ ตัวนี้ครับ Isuzu D-Max แล้วก็มือจับพร้อมกล้องตัวนี้มาจากโรงงานครับ เป็นโครเมียมนะครับ นี่ครับสัญลักษณ์ DDI นะครับ ไฟท้ายแบบ LED นะครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็มาดูด้านขวาของตัวรถนะครับ นี่ครับก็มี บังโคลนพร้อมนะครับแล้วก็ตัวล้อเนี่ยเป็นล้อขอบ17นะครับนี่ครับ ตัวนี้จะเป็น6ก้านนะครับสีบรอนซ์พร้อมกับยาง Bridgestone Dueler นะครับ นี่ครับแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มีไล่ฝ้าหลังนะครับไฟเบรกนะครับตัวนี้มาพร้อมเลยนะครับ นี่ครับบันไดข้างนะครับมีให้พร้อมนะครับตัวนี้จะเป็นมือจับโครเมียมให้นะครับ ด้านผู้ขับขี่นะครับก็แผงข้างจะมี central lock กระจกไฟฟ้ามีปุ่มปรับกระจกบานข้างให้พร้อมนะครับนี่ครับเบาะผู้ขับขี่เป็นเบาะผ้าดำนะครับ เบาะปรับเอนได้เลื่อนได้นะครับตัวนี้ครับมาดูที่พวงมาลัยนะครับพวงมาลัยพร้อม multifunction นะครับเบรก ABS Airbag นะครับ นี่ครับ มีมาตรวัดพร้อมมี auto stop start การลื่นไถลนะครับปุ่มปรับ ไฟหน้าปรับสูงต่ำได้นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ6 speed คุณลูกค้าเนี่ยสามารถขับแบบออโต้ก็ได้หรือขับแบบ manual ก็ได้นะครับตัวนี้ครับนี่ครับพาชมกระจังหน้าสวยๆ two-tone นะครับ ก็สำหรับท่านที่สนใจเป็นเจ้าของง่ายๆ ดาวน์โหลดต้นเพียงแค่ 5% ครับหรือติดต่อ Facebook สมนึก ISUZU ออนไลน์ YouTube สมนึก ISUZU ออนไลน์เบอร์มือถือและ ID Line นะครับ 0814986781 ครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชมขอบคุณมากครับ